ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมารีวิวในส่วนของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานี่นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับกิจกรรมที่จะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะจะเป็นกิจกรรมแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนก็คือคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะก็คือในส่วนของดีๆนะครับหรือว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของใหม่ๆนะครับเพราะว่ากิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเป็นกิจกรรมเพชรม่วงนะครับเนาะมีของให้เราแลกเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่ามีการยืนยันแล้วนะครับเนาะพี่รีวิวไปประมาณ 2 สัปดาห์หลังนะครับเนาะก็คือยังไม่ชัวร์นะครับแต่ตอนนี้มีการยืนยันแล้วนะครับและเซิร์ฟนอกนะครับเนาะก็คือมีการเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมฟรีๆกิจกรรมดีๆในกิจกรรมเพชรม่วงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า จัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีแน่นอน 100% นะครับเนาะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะครับเนาะส่วนหน้าตากิจกรรมเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็คือ หน้าตากิจกรรมนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนจะมีโทเค็นให้เราเก็บเพชรม่วงนะครับเนาะที่แบบว่าจะเป็นภารกิจรายวันนะครับแต่พี่ก็ลองไปเก็บดูแล้วนะครับเนาะก็คือส่วนมากจะเกี่ยวกับคิวนะครับเนาะก็คือแบบว่าเราจะได้สังหารนะครับเนาะก็คือ12คิว7คิวอะไรประมาณนี้นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะไม่ใช่เพชรนะครับก็คือมันเป็นแค่โทเค็นเพชรเท่านั้นนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนยังไม่เข้าใจนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะบางคนนะครับก็บอกพี่มานะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาจริงไหมนะครับจริงแน่นอน 100% นะครับเพราะว่า1 ปีมีครั้งเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับกิจกรรมเพชรม่วงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าหลายๆคนนะครับก็คือถ้าเข้ามาแล้วนะครับก็คือแบบว่าอยากรู้นะครับว่ากิจกรรมเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับทุกคนก็คือเป็นทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่า1 ปีมีครั้งเดียวและแต่ละปีไม่เหมือนกันด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละปีนะครับเนาะจะมีของแตกต่างกันไปนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับเนาะก็คือแต่ละปีนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมดีๆอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมใหม่ๆนะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของกิจกรรมประมาณนี้นะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะจะมีโทเค็นรายวันให้เราเก็บนะครับสูงสุดถึง 2,649 เพชรม่วงเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับทุกคนว่า จัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของดีๆอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับทุกคนก็มีตามนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็คือจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนั่นเองนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมที่โคตรจะดีเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมตัวใหม่กิจกรรมดีๆนะครับเนาะหลังปีใหม่นะครับอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% นะครับทุกคนถามว่าของรางวัลมีอะไรบ้างนะครับเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือ สำหรับของรางวัลนะครับเนาะมีอะไรนะครับก็จะมีทางด้านของท่าทางนะครับที่แบบว่ามีให้เราเลือกนะครับถึง5ท่านะครับเนาะมี skin รถนะครับทุกคนแล้วก็มีชุดนะครับเนาะก็คือจะมีแต่ละ choice นั่นแหละนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีแต่ละ choice ที่แบบว่าให้เราเลือกไปนะครับ choice แรกก็มีชุดนะครับเนาะ choice 2ก็มีทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะ skin ต่างๆนะครับ choice 3ก็เป็นทางด้านของ skin นะครับเนาะแต่ละ choice นะครับก็เป็น skin ต่างๆนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยดีครับเพราะว่าหลายคนนะครับเนาะก็คือได้สนใจในกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับกิจกรรมน่าเล่นขนาดนี้นะครับก็เรียกได้ว่าของฟรีเยอะจัดแต่ละปีนะครับเนาะแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเนาะก็คือถ้าเราอยากได้ของดีๆนะครับก็คือเราต้องได้เติม9เพชรนะครับเนาะแต่พี่จะเติมให้ละกันนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าทุกคนจะไม่ได้นะครับเพราะว่าพี่จะเติมให้แบบเยอะๆเลยนะครับเนาะก็คือ พี่จะแจกให้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็น 10 20 รางวัลเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ก็ฝากติดตามช่องพี่ไว้แล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับเนาะหรือว่าถ้าอยากคนอยากได้นะครับเนาะก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของสักลาวานะครับเนาะก็คือ จะมีทางด้านของกิจกรรมสักลาวานะครับที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็1เลยมีสักลาวานะครับเนาะ2เลยนะครับก็จะมีสักทองอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอัปเดตเข้ามาในรูปแบบโทเค็นเหมือนเดิมนะครับเนาะก็เรียกง่ายๆนะครับเราจะได้ไปสุ่มหาโทเค็นนะครับเนาะและสะสมให้ครบประมาณ120โทเค็นต่อชุดนะครับเนาะถ้าเราอยากได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่คิดว่ามันไม่แรงจนเกินไปนะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนนะครับเนาะก็คือแบบว่า อยากได้นะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100% นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับเนาะและกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะทุกคนไม่ควรพลาดละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันนะครับว่ากิจกรรมนะครับเนาะเล่นได้นะครับทุกคนและกิจกรรมนะครับเนาะก็คือ ดีแน่นอน 100%นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะก็ เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมโคตรดีเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นกิจกรรมตัวใหม่ที่แบบว่าโคตรจะดีเลยนะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าน่าเล่นจะจัดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือ อยากเล่นอยากได้นะครับเนาะวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์วันแรกด้วยนะครับก็คือแบบว่าถ้าคนไหนอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็รอก่อนละกันนะครับหลังสงกรานต์ได้เล่นแน่นอนนะครับแต่วันนี้เล่นสงกรานต์ให้สนุกละกันนะครับก็ถือว่าพี่ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่าปีใหม่ก็มาถึงแล้วนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่ได้ไปเล่นไหนนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปพี่แล้วดูคลิปพี่ให้จบด้วยละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100% นะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับอยากได้อะไรขอมาได้เลยนะครับถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ต้องขอตัวไปเล่นสงกรานต์ก่อนละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย